สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับอินกินแซบเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง วันนี้อินสิมากินนะพี่น้อง อันนี้คือ วุ้นมันต้นเด้อพี่น้องเด้อวุ้นมันต้น เพิ่นสิขายเป็นกล่องจังซี่เลย อินบ่ได้กินแต่โดนคิดอยากนี่สิเป็นจังซี่พี่น้องวุ้นมันต้น มาเด้อมากินกับอินเด้อ เพิ่นสิเอ็ดเป็นแทงเป็นแทงสิพี่น้อง นี่ดึกดักดึกดักเลยสิดึกดึกมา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 กินมินมา เขาเนี่ยใส่มือเลยเด้อ เพื่อค่อยกินเนี่ยวุ้นมันต้นเนาะ แซ่บจ้ะ มันพอดีกินพี่น้องบ่หวานแห้งเกินไป เพิ่นสิเฮ็ดใส่ มะพร้าวกับพริกพี่น้อง เฮ็ดขูดมันต้นขูดมุนๆๆให้มันคือแป้งพี่น้องให้มันเป็นแป้ง กิน แซ่บ ของมักกินเลย แซ่บ ตอนข้าวอยู่บ้านค่ะแม่มาเฮ็ดให้อินกินนะ แม่มาเฮ็ดตลอด อันนี้คือมากไม้เห็นปะ มาลองกล่อง อินซื้อมาโลนึง แซ่บ แทงไปยาวๆเนาะ อันนี้1 กิโลกับเป็นเงินกีบกับ 30,000 กีบพี่น้อง คือว่า ประมาณ 80 บาทนี่บ่ คันผู้ใดบ่เคยกินไปลองเด้อพี่น้องเด้อวุ้นมันต้มเนี่ย เดี๋ยวสิติดใจ <laughs> อันนี้หมากลองกอง แซ่บเนาะ <laughs> หวานหวาน หน่วยเยอะๆ พี่น้อง หน่วยเบลอบลา บางคนเพิ่นว่า กินหมากลองกอง ค้านแต่แกะว่าซั่น <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แกะแล้วยางมันติดมือแม่นบ่ <laughs> มีใครมักกินนะพี่น้องหมาก เป็นผลไม้อีกผลไม้หนึ่งที่อินมักกิน หากว่าน้องต้อยต่ำ หากสีดำก็ดำแต่กาย เพลินๆเลยพี่น้อง เพลินๆเลย โลนึงบักหลายๆเลยพี่น้องเพิ่นให้หลายอยู่เลย มากินข้าวนำกันเด้ออ้ายเพิ่นว่า <laughs> มันบ่แม่นกินข้าวแล้วพี่น้องนะ <laughs> มากินมากไม้นำกันเด้ออ้าย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อินเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายเด้อที่เข้ามาชมคลิปแม่อิน อันนี้คือหมากน้อยมันจะเป็นเนาะไม่มีหมากน้อยกับหมากเยอะๆไม่แต่แสบกว่ากันนะ <laughs> ก็แสบทั้งสองแบบเนาะ ก็คือหมากน้อยๆหมากใหญ่ๆ แสบทั้งสองแบบ หมากน้อยกับในมันน้อยหมากใหญ่กับในมันใหญ่ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง กินอันนี้ต่อ เพิ่นเฮอหลายๆเลยกะ 7,000 กีบพี่น้อง 7,000 กีบกินจนบ่เบิด <laughs> นี่คือตัวมะใหญ่ๆ กินมะใหญ่เด้อ หน่วยมันเยอะๆ เลย สำหรับท้ายคลิปก็ขอกล่าวว่าสบายดีพี่น้อง